ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ทักทาย เอฟ ซี นะครับ ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทุกท่านนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับ ดาวเจ้าตัวของคุณ ได้โคจรไปอยู่ในเรือนที่เขาเรียกว่าเรือนลาภะเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธ ซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ดาวพุธได้เกษตราธิบดี ดาวอาทิตย์ ดาวของคุณไปได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะ โอ้โห นะครับ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีสิงห์จะพลิกกลับนะครับ พลิกกลับเปลี่ยนแปลงมา ในทางที่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับ รายได้ก็มีเข้ามาหลายทาง ฉะนั้นพยายามนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน สัปดาห์หน้านี้อย่าอืดอย่าเอื่อย อะไรลุยได้อะไรเป็นเงินเป็นทองทำไปเถอะ ผมเชื่อว่าชาวสิงห์แม่งจะมีงานติดต่อเข้ามาไม่ขาดสายเลย โดยเฉพาะชาวสิงห์ที่กลายเป็นอาชีพอิสระนะ เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆ ไปดูเถอะลูกค้าเก่าๆ แม่งเก่ามีตั้งแต่เก่าไม่มาก จนเก่ามากจนเก่าโคตรๆ แม่งจะติดต่อกลับมาเรื่องงานนั่นแหละนะ แล้วก็จะดีด้วยงานจะสำเร็จดีมาก รายได้ดีมาก แต่ในขณะที่การเงินมันดีเนี่ย มันก็มีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางในครอบครัว นะครับ แต่เอาเป็นว่าในสัปดาห์หน้าผมถือว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น เอ่อมีการติดต่องานเข้ามาตลอดเลย อาจจะติดต่อไว้ในสัปดาห์หน้า แต่ไปทำอีกสัปดาห์ถัดๆไปก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นการติดต่อที่ดีเข้ามานั่นแหละ นะ แต่วันจันทร์เนี่ยอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกหน่อย วันจันทร์และวันอังคาร วันอังคารอย่าไปหัวเสีย อย่าไปหงุดหงิดไปทะเลาะกับใครนะครับ นะ ไม่ได้ไม่ได้เรื่องได้ราวหรอก แล้วก็ทำให้ตัวเองหงุดหงิดเปล่าๆนะ พอมาวันพุธเนี่ยการงานจะดีมาก วันพุธการงานขยับขยายไปในทางที่ดีมาก วันพฤหัสระวังสุขภาพ เข้าใจไหม ชาวลัคนาราศีสิงห์ วันพฤหัสให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ พอมาวันศุกร์โอ้การงานขยับดีขึ้นอีกแล้วการเงินการทองเข้ามาอีกแล้วแต่ก็ไม่วายที่มีรายจ่ายรออยู่นะครับพอมาวันเสาร์จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดนิดนึงขับรถขับราระวังวันเสาร์นะ <coughs> แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราหงุดหงิดง่ายนะครับวันเสาร์นะต่อมาถึงวันอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนแปลงแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือคนที่กำลังคุยคุยกันอยู่ไอ้หามันมามาหายหายครับไอ้คนรักหรือว่าคนที่เราคุยอยู่เดี๋ยวมันก็คุยดีเดี๋ยวมันก็หายอ้าวเดี๋ยวกลับมาคุยดีอีกแล้วพอเราจะคุยดีอ่ะมันหายอีกแล้วแม่มจะเป็นแบบนี้แหละนะครับไปดูเถอะทั้งสัปดาห์ชาวลัคนาราศีสิงห์เออดวงเด่นชัดเหลือเกินนะครับฉะนั้น สัปดาห์หน้าคิดเรื่องทำมาหาแดกก่อนเมคมันนี่ก่อนเข้าใจไหมชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 หก
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล